สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกนิดนึงค่ะ ช่วงบ่ายๆ ช่วงนี้เป็นไรไม่รู้ค่ะ อารมณ์จะ sensitive นิดนึง ใครมาสะกิดตรงสะกิดต่อมก็จะเกิดอาการนอยง่ายนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เข้าไปนักเหมือนคนเป็นฮอร์โมนนะมันก็จะมีขึ้นมีลงว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ย้อยจริงเหรอ ย้อยมากเลยเหรอ นอยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราต้องยอมรับการติชมของทุกคนใช่ไหมคะ แต่วันนี้อารมณ์มัน sensitive มากค่ะ ก็เลยแบบว่า ย้อยมา ย้อยมา มันก็คงจะย้อยตามพี่น้องเขาว่านะคะ แต่ก็จำไว้ค่ะว่า no one perfect นะคะ ไม่ได้โกรธไม่ได้เลยค่ะ แต่คือว่าอารมณ์มัน sensitive เข้าใจ feel นิดนึงนะ ถ่ายให้ดูแต่ด้านข้างแล้วกัน น้ำตาจะไหลจริงๆ เป็นไรไม่รู้ วันนี้อารมณ์แบบว่า sensitive มากค่ะ แก่แล้วไงคะ ไม่ใช่เด็ก ตรงนี้มันก็ยังร่วงลงมาเลย แก้มคนเราเห็นไหม ทุกคนก็อยากจะได้หน้าเป็นแบบว่า forever young เช่นกันนะคะ บ๊ายบาย